สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ของ
พรหมจันทร์
รังผึ้ง เรายังคงอยู่ ที่บ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ไร่นาสวนผสม ตามมาครับตามมาครับ แปลงนี้พิกัด หมู่ 20 บ้านม่วงงามตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี รูปแบบไร่นาสวนผสม ต่อยอดสู่เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับตามมาครับตามมาครับ ตอนทำรังผึ้ง จากไม้ใหม่
2 4 6 8
ไม้ที่เราใช้ทำเป็นไม้สตอ
เดียวกินเลยเฮ็ดหยังอันนี้
ที่ไม่ ออกลูก ออกผลเราก็ตัด เพื่อมาทำรังผึ้ง ในบ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์
พรหมจันทร์
ทำรังผึ้งเสร็จแล้ว เราก็จำเป็นต้องเผา รัง ผึ้งใหม่ เพื่อให้ยางไม้ตายนะครับ การเผารังไม้ใหม่ จะทำให้ยางไม้ ตายไปนะครับ ผึ้งจะได้เข้ามาอยู่ รังผึ้งเราทำไว้ สูง 32 เซนติเมตร กว้าง 33 เซนติเมตร ยาว 54 เซนติเมตรนะครับ ทำจากไม้ของต้นสตอ หลังจากเผาเสร็จแล้วเราก็เอารังผึ้งมาทำความสะอาด แล้วเราก็หาไขมันผึ้ง ที่เขาทำเสร็จไว้แล้ว มาทาบริเวณภายในกล่อง แล้วก็เผา แล้วก็ทา ทาเสร็จก็เผาอีกทำซ้ำไปซ้ำมา เพื่อให้ กลิ่นของ ไขมันผึ้งติด ภายในกล่อง เสร็จแล้วเราก็นำไปติดตั้งได้เลยนะครับไปติดตั้งได้เลยนะครับในที่ร่ม ลื่น เรานำมาติดตั้ง ในป่าไผ่หลังบ้าน ความสูงของเสา เราตั้งให้สูง 80 ถึง 1 เมตร ในพื้นที่ร่ม กลางกอไผ่นะครับ ตามมาครับตามมาครับ นอกจากเราจะเลี้ยงผึ้งในป่าไผ่หลังบ้านแล้ว เรายังทำคลองไส้ไก่ ในร่องป่าไผ่ เลี้ยงแหนแดง เลี้ยงกบเลี้ยง หอยเชอรี่และปลาหมอชุมพร ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไร่นาสวนผสมในบ้านไร่เรือนอลิสาด้วยนะครับขอบคุณ